ครูกิ๊ก
ค่ะ
ครูฝ้ายรู้สึกไม่ดีเลยอะเมื่อวานเหยียบมดอะค่ะ
ค่ะ
ครูฝ้ายอยากไปทำบุญ
อืม
ที่วัด
หนูก็อยากไปเหมือนกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำบุญเลยค่ะเราชวนคุณเนตรกับครูจันไปด้วยกันดีไหมคะ
ได้นะ
อืม คุณเนตรครูจันขาเราไปทำบุญกันที่วัดดีไหมคะ
อืม น่าสนใจเนาะ ไปกัน
ค่ะอืมโอเคค่ะงั้นเราไปวัดกันนะคะ
ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชวนครูแจ็คด้วย
1 hour later.
ไปกันเถอะค่ะ
ครูกิ๊กไปไหนเหรอ
พอดีจะไปวัดจะไปทำบุญไปด้วยกันไหม
ก็ดีเหมือนกันเพราะว่า
ครูแจ็คก็ไปค่ะทุกคน
ช่วงนี้ยิ่งมีแต่เรื่องอยู่ไป
ไปกันเถอะค่ะ
ไปด้วยกัน
เอาอะไรดีคะไปใส่บาตร
กิ๊กเราน้ำไปดีไหม น้ำไม่ทำ
อืมก็ดีนะคะช่วงเนี้ย
ไปถวาย
จิตใจแห้งเหี่ยวมากเลยค่ะ
โอเคค่ะยกเลยค่ะเรา กี่แพ็คดีคะ
โอเค
พี่เอานมไปถวายสังฆทานได้ไหม โอเคครับ
1 hour later.
อุ้ยตอนนี้เราก็มาถึงวัดกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปถวายสังฆทาน
วัดอะไรเอ่ยกิ๊ก
วัดซากนิมิตรค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเปิดแล้ว
น้ำไปฉี่
เอาน้ำไปเลย
ไป
ครูเนตรทำอะไรอยู่คะ
จันหา คุณเนตรกำลังดูรูปของพระอะค่ะ แล้วก็ทำให้นึกถึงว่าพระพุทธเจ้าอะค่ะ ว่าท่านมีประวัติมายังไง อยากให้ครูจันช่วยเล่าให้คุณเนตรฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะ ประวัติของพระพุทธเจ้านะคะพุทธประวัติเนี่ย ก็จะเริ่มที่พระนามเดิมของพระพุทธเจ้านะคะคือเจ้าชายสิทธัตถะ นะคะเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางสิริมหามายา เป็น กษัตริย์ครองเมืองกรุงกบิลพัสนะคะ แล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติเมื่อวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะ เมื่อประสูติแล้วเนี่ยได้ประสูติได้7วัน พระมารดาก็สวรรคตนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีพระนางประชาบดี โคตมีนะคะซึ่งเป็นพระกนิษฐาของพระมารดาเนี่ยเป็นผู้ดูแล พออายุได้8ขวบนะคะ เจริญพระชนมพรรษาได้8ปี ก็สำเร็จการศึกษา ทรงศึกษาแล้วก็พระชนมพรรษาได้8ปีก็สำเร็จการศึกษา จากนั้นนะคะ เมื่อมีพระชนมายุได้16พรรษาเจ้าชายสิทธัตถะนะคะก็อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา หรือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าพระนางพิมพานะคะ แล้วก็มีพระราชโอรสด้วยกันนะคะชื่อว่า พราหุลนะคะซึ่งแปลว่าบ่วงซึ่งแปลว่าบ่วงนะคะ ต่อมาอยู่มาวันหนึ่งนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะก็ทรงเบื่อในพระราชวัง จึงเสด็จออกไปนอกพระราชวังนะคะไปเที่ยวชมสวน ก็ได้ไปพบกับ เหตุการณ์ก็คือมีคนแก่คนเจ็บ คนตายและนักบวชนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเทวทูตทั้งสี่ ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเกิดความหดหู่ในพระทัย นะหลังจากนั้นเนี่ยก็ทรง ออกจากพระราชวัง
อืม
เพื่อที่จะไปบวช ก็จุดหมายคือต้องการที่จะหาทางพ้นทุกข์ในการดับทุกข์ เมื่อไปบวชเนี่ยนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะก็ ทรง บำเพ็ญเพียร แล้วก็ จนถึงขั้นทำทุกขกิริยา
ค่ะ
คือการทรมานตน ทีนี้เมื่อทรมานตนแล้วเนี่ย ก็ ยังไม่ได้นะคะ ก็คือ เป็นการที่แบบทำร้ายตัวเองมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้พบทางที่จะดับทุกข์ เจ้าชายสิทธัตถะจึงเปลี่ยนวิธีนะคะ เป็นการ เดินทางสายกลาง ก็คือ ฉันอาหาร
อืม
กลับมาฉันอาหารตามปกติ
ค่ะ
นะคะ จนกระทั่ง วันหนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะก็ ไปนั่งทำสมาธิ นะคะ เปลี่ยนวิธีการเป็นทำสมาธิบำเพ็ญเพียร
ค่ะ
วันหนึ่งก็ไปนั่งทำสมาธิที่ใต้ต้นโพ ก็จึงเกิด ทำให้พบหนทางที่จะพ้นทุกข์ดับทุกข์ทำให้เป็นการตรัสรู้นะคะ
ค่ะตรงนี้
อริยสัจสี่
อืมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าจำไม่ผิดคือภาษาอังกฤษคือ enlightenment enlightenment นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะคือการตรัสรู้ใช่ไหมคะครูจันทร์
ใช่ค่ะการตรัสรู้
อ๋อ บรรลุเนี้ยนะคะอ๋อ
เมื่อพระชนมายุได้ 35 พรรษา
อืม
ซึ่งตรงกับวันเพ็ญ
ค่ะ
ขึ้น 15 ค่ำเดือน
อ๋อค่ะ
6 นะคะ ที่ทรงตรัสรู้
อืม
จากนั้นพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วก็เป็นพระพุทธเจ้านะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อ ค่ะ
ก็ทรงเผยแผ่ศาสนา นะคะ จนกระทั่งมีสานุศิษย์ นะคะ มี พราหมณ์มาบวชเป็นพระ พระพุทธเจ้าปรินิพพานเมื่อมีพระชนมายุได้ 80 พรรษา ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ซึ่ง
ค่ะ
เราจะเรียกว่าเป็นวันวิสาขบูชา ก็คือมีการ ประสูติตรัสรู้ และปรินิพพาน
ค่ะ
ซึ่ง เราไปเวียนเทียนที่วัดกันไงคะ เป็นวันที่เราไปเวียนเทียนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
จะถามว่ายักษ์ตนนี้ชื่อว่าอะไรคะครูฝ้าย
ที่อ่านในหนังสือมาบ้างนะคะ ครูฝ้ายคิดว่า ยักษ์สองตนที่ ยืนอยู่หน้าประตูโบสถ์เนี่ยค่ะน่าจะตนหนึ่งน่าจะเป็นทศกัณฐ์นะคะ
ค่ะ
อีกตนหนึ่งก็น่าจะเป็นสหเดชะนะคะทศกัณฐ์จะมีร่างสีเขียว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งถือกระบองป้องกันหน้าโบสถ์ไว้ เรามาดูค่ะ สหเดชะ
ค่ะ
มาดูกันเลยค่ะ ตนนี้นะคะครูฝ้ายรู้จักเลยคือสหเดชะนะคะ ส่วนทศกัณฐ์จะมีร่างเป็นสีเขียวนะคะครูกิ๊กรู้ไหมคะว่าสหเดชะกับทศกัณฐ์เคยไปรบช่วยกันด้วยนะคะ ในเรื่องรามเกียรติ์ไงคะครูกิ๊กเคยได้ยินมาไหมคะ
อ๋อจำได้แล้วค่ะครูฝ้ายที่เราเรียนในหนังสือรามเกียรติ์หนังสือภาษาไทยตอนเด็กๆใช่ไหมคะ
ภายหลังด้วยความชะล่าใจของสหเดชะจึงถูกหนุมานใช้กลอุบายแปลงเป็นลิงน้อยหลอกเอากระบองวิเศษมาหักทิ้งและฆ่าสหเดชะตายในที่สุดค่ะ น่าเสียดายจังเลยนะเพราะว่ากระบองของ สหเดชะเนี่ยนะคะ ได้รับพรจากพระพรหมให้ชี้เป็นชี้ตายก็ได้นะคะครูกิ๊ก
แจ็คเดี๋ยวเสร็จจากเนี้ยแกจะไปไหนต่อ
อ๋อ กลับบ้านครับ
ครูกิ๊กจะใช้คำสรรพนามแบบนั้นกับครูแจ็คไม่ได้นะคะ มันไม่สุภาพนะคะครูกิ๊กรู้ไหมคะว่าคำสรรพนามเนี่ยมันจะมีบุรุษสรรพนามอยู่ด้วยซึ่งคำบุรุษสรรพนามเนี่ยก็จะมีบุรุษที่1บุรุษที่2บุรุษที่3ซึ่งบุรุษที่1ก็จะใช้ แทนผู้พูดบุรุษที่2ใช้แทนผู้ฟังบุรุษที่3ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง ครูแจ็ค เป็นบุรุษที่2ซึ่งคุยอยู่กับครูกิ๊กเพราะฉะนั้นครูกิ๊กจะต้องใช้ คำที่สุภาพนะคะอย่างเช่นคำว่าคุณ คุณครูแจ็ค
ขอโทษด้วยนะคะครูแจ็ค ต่อไปนี้ครูกิ๊กจะใช้สรรพนามที่ถูกต้อง
ไม่เป็นไรครับครูกิ๊ก
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็มาทำบุญแล้วก็มาถวายสังฆทาน แล้วยังมีในเรื่องของอะไรอีกคะครูจันทร์ครูเนตร
ก็จะมีในเรื่องของพุทธประวัตินะคะ
ครูเนตรเข้าใจไหมคะเรื่องพุทธประวัติอย่างคร่าวๆที่ครูเนตรสงสัย
เข้าใจมากขึ้นเลยค่ะ
แล้วก็มีในเรื่องของอะไรอีกคะครูฝ้าย
อย่างของครูฝ้ายก็ในภาษาไทยนะคะรามเกียรติ์ก็เข้ามาด้วยนะคะครูกิ๊ก
อื ม
แล้วก็ชนิดของคำที่
ค่ะ
คือวันนี้เราได้รับชนิดของคำคือคำสรรพนามไปนะคะเด็กๆควรที่จะรู้จักใช้คำสรรพนามให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ นี่อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด Subscribe
กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เปิดการแจ้งเตือนว่าคลิปเรามาแล้วนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย